สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งผู้สาวเก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ย หลายคักเนาะ จักเห็ดปวก บ่จักเห็ดละโงกพี่น้อง อายพี่น้อง อาย สะออนพี่น้อง เห็ดปวก ดอกงามๆ โอ้ แสบผู้สาวเพิ่นออกท่งหาเก็บเห็ด หลายคักพี่น้อง สะออน เมื่อยแฮงนะ คักขนาดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เก็บเห็ดหลายๆ ขนาด โอ้ ไปเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้อง เบิ่งนำกัน เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนพี่น้อง ขนาดพี่น้อง สุดยอดเลยลูกพี่ ดอกกำลังพอดีเลยนี่ ดู ป๊าด พี่น้อง ตายกูตายบัดนี้เนาะ เสียผู้สาวเพิ่นออกหาเก็บเห็ด เพิ่นเอามาขายเห็นไหม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกสีเขียวสีเหลือง สีขาวๆ ไข่ ไข่มันพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ ไข่เห็ดละโงก โอ้ย ดอกงามๆ สวยๆ ทั้งนั้นพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกนะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผาะ เบิ่งพี่น้อง สะออนเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเก็บหลายๆ คัก ดอกสวยๆ สวยๆ พี่น้อง ไข่พี่น้อง ป๊าดโธ่ เก็บ ดอกใหญ่คัก สะออนพี่น้อง สะออนเพิ่นเก็บ นี่ โอ้ย ได้ทุกผู้ทุกคนนั่นนะ ไข่เห็ดละโงกก็มี ดอกสวยๆ งามๆ งามๆ พี่น้อง คักๆๆ พี่น้อง ตายกูตายบัดนี้ มันเลี้ยงภาษีหายถุงใส่หยังไปขายติพี่น้อง เก็บมาขายเพิ่นนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สะออนให้ หาใส่ถุงขายเนาะ ไข่ก็อยู่แต่ไข่ หลอกก็อยู่แต่หลอก ผสมกันพี่น้อง ใส่ถุงไปขายหั่น เก็บไว้เหลือกินก็ไปขายหั่น นี่ละพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮา เก็บเห็ดไว้เหลือกินก็ไปขายนำ พอได้เงินซื้อขนมให้ลูก คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า